สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 23 สิงหาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่ เวทีราชดำเนินนะครับ J18 ถ่ายทอดสดนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของออร์เกเนียน PK แสนชัยนะครับเจอกับเจ้าเพชรมรกตชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับคู่นี้ชกกัน136นะครับ ออร์กิเนียนมา 135.7 ขาดไป 0.3 นะครับขณะที่เพชรมรกตมา 136.4 ก็ลดไป 0.4 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ออร์กิเนียนนะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน PK นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเสียแขกส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันของเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับวันนี้เจอกับเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับคู่นี้ชกกัน130นะครับ เจ้าเพชรภูผาเนี่ยมา 130.3 นะครับก็ลดไป 0.3 ขณะที่เพชรแสนคมนะครับมา 130.7 ลดไป 0.7 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนคมนะครับเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับส่วนคู่รองนะครับเป็นการเจอกันของซันเดย์ยูฟาบุมเด็กเซียนนะครับหรือว่าซันเดย์บุมเด็กเซียนวันนี้เจอกับพร้อมยออันดามันนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด118นะครับ ซันเดย์มวยจากเชียงใหม่นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมเมื่อเช้ามา 118.9 ก็ลดไป 0.9 นะครับขณะที่พร้อมเนี่ยมา 119.9 ก็ลดไป 1.9 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซันเดย์นะครับซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับส่วนคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของ เพชรโชคชัยเบียดมวยไทยนะครับเจอกับพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับก็ชกกันพิกัด123นะครับคู่นี้123จะเพชรโชคชัยมา 124.4 นะครับก็ลดไป 1.4 ขณะที่พันมงคลนะครับมา 124 ก็ลดไป1ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรโชคชัยนะครับเพชรโชคชัย BS มวยไทยนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็รับชมต่อได้ทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับคู่ที่1นะครับอัมมหิตไทเกอร์มวยไทยนะครับเจอกับเจ้าวายุชอเกตวีนานะครับคู่นี้ ชกกัน111นะครับ111ปอนด์เจ้าอัมมหิตมาตามพิกัดนะครับ111ขณะที่เจ้าวายุนะครับมา 111.3 นะครับก็ลดไปนิดเดียว ลดไป 0.3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่อัมมหิตนะครับอัมมหิตไทเกอร์มวยไทยนะครับส่วนคู่ที่2ช่วงที่2นะครับยอดดอย FP วังเจ้าเคนนะครับวันนี้เจอกับเพชรหนุมานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ117ปอนด์ครับคู่นี้จะยอดดอยมา 117.5 ลดไป 0.5 นะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับเพชรหนุมานมา 117.6 ก็ลดไป 0.6 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรหนุมานนะครับเพชรหนุมานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ ส่วนคู่รองครับพันลำแกงกะลูมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับวันพิชิตสมนพิชิตนะครับ116นะครับพันลำมา 116.6 ลดไป 0.6 นะครับขณะที่วันพิชิตเนี่ยมา 116.3 ลดไป 0.3 นะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าพันลำนะครับโอ้ ชื่อนี้น่าจะมีความสุขเลยนะ <laughs> พันลำแกงกะลูมวยไทยครับดูวันนี้จะสร้างความสุขให้คนเชียร์ได้หรือเปล่านะครับชอบไปที่พันลำแกงกะลูมวยไทยนะครับส่วนคู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของวิทยายุทธวินุบลนะครับเจอกับสำออยน้อยต่อ ผู้สุวรรณนะครับก็วิทยายุทธต่อ2ปอนด์นะครับ133ต่อ135เจ้าวิทยายุทธมา 134.2 นะครับลดไป 1.2 ขณะที่สำออยน้อยนะครับมา 135.5 ก็ลดไป 0.5 นะครับคู่นี้ชอบไปที่วิทยายุทธนะครับถึงแม้จะต่อ2ปอนด์แต่เชื่อว่าน่าจะเอาอยู่นะครับมวยชอบผมนะครับช่วงแรกนะครับ ผมชอบซันเดย์นะครับซันเดย์กับพร้อมชอบซันเดย์นะครับแล้วก็คู่เอกเพชรโชคชัยกับพันมงคลชอบเพชรโชคชัยนะครับส่วนช่วงที่2มวยชอบผมนะครับวิทยายุทธเจอกับสำออยน้อยผมชอบวิทยายุทธนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ ถ้าเข้าถูกตัวมวยราคาเป็นต่อก็อย่าลืมออกตัวบังทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับหมัดมวยก็ไม่มีอะไรแน่นอนก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ